สวัสดีค่ะน้องยู 11 HIGH-LOW Production นะคะมื้อนี้ก็อยู่ที่ชอเพื่อนเกษตรฟาร์มนะคะได้ยินว่าฟาร์มนี้มีวัวบราห์มันโตงามๆสวยๆอ้วนๆทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวมื้อนี้จะพามาเบิ่งนะคะว่าเพิ่นเลี้ยงจังใดงัวจังมีผิวที่งามอ้วนท้วนสมบูรณ์ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของฟาร์มกันค่ะตามมาค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นกำลัง เอาฟางให้งัวอยู่นะคะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่พี่เจ้าของฟาร์มนะคะเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะคะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับผม
ว้างัวมีแต่โตอ้วนนะคะเนาะ
<laughs> ครับ
อ่ะพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมตั้มตั้มชอเพื่อนเกษตรบรบือครับผม ซี แอล พัทครับผม
ตอนนี้มีงัวจักโตค่ะของฟาร์มเฮา
ตอนนี้เหลืออยู่ ประมาณรวมรวมทั้งหมดประมาณสิบหก สิบเจ็ดตัวครับ
อืม
ครับ
พอดีได้ยินข่าวว่าฟาร์มนี่เลี้ยงงัวนี่มีแต่โตอ้วนๆงามๆสมบูรณ์อยากจะรู้ว่าพี่มีเทคนิควิธีการเลี้ยงจั่งใดจั่งเฮ็ดให้งัวสมบูรณ์ขนาดนี้ค่ะ
อืม ครับ อ๋อ กะ กะผมเลี้ยง เลี้ยงแบบปกติกะให้อาหารตอนเช้าแล้วก็ปล่อยปล่อยเดินในแปลงนี่แหละนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตอนตอนเขาคอก เขาคอกกะให้อาหารให้ข้าวโพดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีฟางให้เขากิน
อืม
ครับแล้วก็มี เห็ดวัคซีน ทายพยาธิยาบำรุงตามตามช่วงระยะเวลาประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม
มีอาหารเสริมนั่งบ้างครับ
เรายาโซนเท่าไหร่ให้บ่คะ
ยาสดกะ มีตอนฤดูมีแปลงอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยสดมันมันหมดแล้วก็เป็นข้าวโพด
อืม อ๋อเป็นข้าวโพดหมักนะคะแต่ก็
ข้าวโพดหมักกับฟางกับหัวอาหาร
อืมที่มันอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นี่เป็นเป็นเพราะอิหยังคะพี่
ครับ กับ ส่วนมากผมจะแบบดูที่ตัววัวนะครับแต่มันผอมหลายผมก็จะเพิ่ม เพิ่มอาหารเพิ่มการกินปริมาณการกินให้เขาเพิ่มขึ้น
อืม เพิ่มอาหารเสริมนี่เหรอคะ
แม่นครับเพิ่มอาหารข้นเพิ่มข้าวโพดอย่างพวกนี้นะครับ
อาหารเสริม อืม ค่ะ เอ่ออาหารเสริมของฟาร์มพี่นะคะที่ให้งัวนี่ใส่เป็นตัวใดคะ
อ๋อผมจะจะใส่แบบเม็ดกับแบบผงผสมกันนะครับ
อืม
แบบเม็ดจะเป็นยี่ห้อ ที เอฟ ซี
ค่ะ
ที เอฟ ซี นี่โปรตีนสิบหก สิบแปด ยี่สิบสองพวกเนี้ยตัวยี่สิบสองผมจะให้ตัวที่แม่เลือดลอยที่มันออกลูกแฝดพอโปรตีนมันสูงเพราะว่าผมต้องการ
อืม
บำรุงเขาเพราะว่าเขามีลูกแฝดเขาก็จะต้องกิน อัตราการกินนมมันก็เพิ่มขึ้น ก็เลยให้ตัวโปรตีนสูงเพิ่มเข้าไป
อืมบอกง่ายๆว่าอาหารเสริมของฟาร์มนี้นะคะจะเน้นไปที่อ่าอาหารเสริมยี่ห้อ ที เอฟ ซี
ครับ
มันจะมี หาหนึ่งหก
ครับโปรตีนสิบหก สิบแปดยี่สิบสอง
สิบหกสิบแปดยี่สิบสอง
ครับ
บอกให้ฟังหน่อยว่าค่ะสามตัวนี้มันต่างกันยังไงคะพี่
ต่างกันอยู่ที่ อ่าเปอร์เซ็นต์โปรตีนครับเปอร์เซ็นต์โปรตีนสูงกะ
อืม
กะกะ มันก็จะให้เรื่องเปอร์เซ็นต์โปรตีนสูงก็จะให้เรื่องไอ้โปรตีนที่ที่สูงขึ้นกับกับความต้องการของแม่วัวครับ
ค่ะ อืม
สิบสิบหกจังสี่ก็เขาก็อาจจะใส่กับงัวรุ่นอย่างแบบนี้ครับสิบแปดก็ใส่กับงัวตั้งท้องให้นมได้คือกันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์โปรตีนกันหน่อยก็ยี่สิบสอง
ค่ะ อืม ถ้าเป็นงัวพ่อพันธุ์เนี่ยค่ะเฮาเฮาให้กิน
พอพันก็ให้ประมาณสิบหกหรือสิบแปดได้ครับ
เนี่ย แล้วยี่สิบสองได้บ่คะ
ยี่สิบสองมันก็อาจจะสูงแต่ว่าถึงตัวที่ถ้าตัวมันผอมอ่ะเขาไปใส่ตัวสูงแต่มันอ้วนขึ้นแล้วเขาก็ขยับลงมาถึงจะได้ขยับเปอร์เซ็นต์โปรตีนลงมา
อืม อ๋อ อืม
ครับอยู่ที่อยู่ที่ตัววัวส่วนมากผมจะเลี้ยงแบบเบิ้งที่ตัววัว
เบิ่งที่โตงัวแม่นบ่ค่ะ สมมุติว่างัวผอมมากๆเราก็สิให้ที่ยี่สิบสองแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับผอมแล้วก็ให้ปริมาณที่หลายขึ้นไปอีก
ถ้ามันอ้วนขึ้นแล้วเราเราก็ลด ถ้ามันอ้วนขึ้นแล้วเราก็สิลดจั่งซี้บ่คะ
ก็ลดลงมาก็ได้หรือจะใส่เบอร์นั่นเลยก็ได้
แล้วเราใช้เบอร์เก่าเลยได้บ่ค่ะ
ก็ได้แต่ลดปริมาณการให้เอา
พอดีว่า งัวน้องอยู่ก็ใช้ยี่ห้อนี้คือกันกัปตันใช้ยี่ห้อนี้คือใช้เบอร์ยี่สิบสองกินดีคือหยังนี่ค่ะ
อ๋อครับ ครับ ครับก็ ก็ลดลงมาลดลดปริมาณการให้ลงมาก็ได้
ถ้าบ่ถ้าบ่ลดมีผลเสียหยังบ่คะพี่
ก็บ่เสียครับแต่เปลืองตังค์ขึ้นพอราคามันก็แตกต่างกัน
ไม่เป็นไรค่ะซื้อได้
<laughs> บ่เสียครับ
<laughs> ค่ะ
บ่เสียแมนบ่เป็นหยัง
ถ้าสมมติอยากได้อ่า ที เอฟ ซี ยี่ห้อนี้นะคะเราสามารถซื้อได้ที่ไสคะ
ครับ ก็อยู่ร้านนะครับอยู่ร้านชอบเกษตรบรบือเนี่ยครับ
อื
มีมีจำหน่ายแล้วก็มีอยู่มีตัวแทนอยู่ครับแต่สนใจอยู่ใกล้ๆก็ติดต่อโทรมาสอบถามอยู่ร้านได้ครับ
ม ค่ะ อ๋อ อยู่ร้านมีนะคะร้านชอเพื่อนเกษตรนะคะอำเภอบรบือนะคะ
ครับ ครับ
ที เอฟ ซี ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งแปด แล้วก็ห้า
สองสองครับ
ห้าสองสองนะคะ เดี๋ยวเราจะพา เดี๋ยวเราพาไปเบิงโกดังเก็บหลายเนาะค่ะ
ครับ อาหารอยู่นั่นนะครับ
มีหลายอาหารนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปชมความสมบูรณ์ความสวยงามของงัวแต่ละโตกันค่ะ ที่ว่ากิน ที เอฟ ซีนะคะ
ครับ
แล้วผิวพรรณเป็นจังไดอ้วนจังไดสมบูรณ์แบบใดไปชมงัวกันค่ะ
เบิ่งตัวตัวเมียก็ได้ครับ
อ่ะเริ่มจากตัวใดดีคะเอาเอาแม่นี่นะคะอ่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าคอกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้พี่ตั้มอธิบายงัวตัวนี้นะคะ เป็นจังไดคะ หลังจากที่กินหัวอาหาร
ครับวัววัวตัวนี้เป็นวัวแม่พันธุ์นะครับเอามาจากไบแซดสันติฟาร์มนะครับ
ค่ะ
ทองนี้เป็นทองที่สองซึ่งเขาได้ลูกแฝดตัวเมียทั้งสองตัว
อื
เป็นพอพันธุ์ก็คือเอ็กซเรย์แปดสองห้าโคนิ่ง
ม ค่ะ
ตอนนี้ลูกเขาได้สองเดือนครับผมซึ่งผมใส่ ที เอฟ ซี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์โปรตีน
อืม
ให้กินประมาณมือละประมาณแปดโลนะครับแปดถึงสิบโลแล้วแต่ช่วงอ่าก็คือผมต้องการให้เขาบำรุงบำรุงให้เขาอ่าสมบูรณ์อัดอาหารเข้าไปให้เขาสมบูรณ์แล้วก็เพื่อเพื่อต้องการให้ให้น้ำนมปริมาณน้ำนมที่พอกับลูกเขาทั้งสองตัว
ค่ะ อืมเขาลูกเขามีสองตัวนะคะเนาะ
ครับผมแต่ที่นี่แม่เขาก็เป็นสัตว์แล้วรอบแรกซีบหามือนะครับแล้วผมก็ได้ผสมแล้วแม่เขาตอนนี้ผมผสมไปแล้ว
อืม ถือว่ามันผสมเร็วนะคะ
อ่า ครับก็สมบูรณ์เหรอเรียกให้สมบูรณ์ก็ได้ผสมครับนั่นแหละผมก็เลยผสมไปแล้วแต่ยังไม่ผ่านรอบเพิ่งผสมไปวันที่ได้ประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์อะครับ
<laughs> ค่ะ
รอบรอบนี้ทองที่สามนี่ผสมไปแล้วซึ่งก็เลยอยากอยากให้ ให้ชมว่าการที่เขาให้อาหารยี่ห้อนี้เบอร์นี้ในปริมาณประมาณนี้สำหรับเลี้ยงลูก สองตัวมันจะสภาพแม่เขาก็ยังยังโอเคนะผมมองว่ามันมัน
อืม
มันบ่โทรมนะครับแล้วก็กลับสัตว์เร็ว
ค่ะ
ครับ
ปกติงัวเนาะค่ะที่เวลาขอดขอดลูกจากที่เคยเห็นนะคะพอขอดปุ๊บนี่สีจอยสีส้มเพราะว่า
ครับ ครับจะผอมลง
ถูกถูกลูดลูกดูดนมนะคะแต่ว่าตัวนี้อ้วนนะคะ
ครับ
นอกจากกิน ที เอฟ ซี สองสองนะคะ
ครับ
อ่ะมีตัวใดอีกคะพี่
ครับตัวนี้จะเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับคู่นี้ เอฟ หนึ่ง
อืม
คู่นี้จะเป็น เอฟ หนึ่ง ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นลูก อ่า ที เค ห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
ครับซึ่งตอนนี้เขาก็ผสมไปแล้วผมผสม หาสามเก้าล้อนโคน้ำเชื่อแยกเพศ
ค่ะ
อ่าผ่านรอบ ไป สี่สิบมือละผมมันแต่ซาวทองแล้วตัวเนี้ยนะครับ
อืม ตอนนี้กินอาหารสูตรใดคะ
ตัวนี้ผมไม่กิน ตัวนี้ผมไม่กินในที่ซี สิบแปดผสมในห้อย
อืม
ครับ ส่วนตัวนี้คือการ ตัวนั้นผมเน้นเรื่องไอ้ตัวนั้นส่วนตัวนี้จะเป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ค่ะ
ตอนนี้กำลังล้อผสมนะครับเป็นสัตว์ละรอบหนึ่งแต่ว่าชัดผมเลยล้อรอบเพื่อผสมใหม่ครับผม
อืมเอาเอาออกมาได้ปะค่ะมีมีตัวใดเอาออกมาได้ปะ
ได้ครับ
เอาออกมาโชว์จากตัวนะคะ
เดี๋ยวผม นี่เร็ว
เดี๋ยวเราจะเอางัวออกมาโชว์ความสมบูรณ์นะคะ
ลูกไหม ตัวนี้น่าจะประมาณสิบเจ็ดเดือนสิบแปดเดือนนะครับ
สิบเจ็ดเดือน สังเกตนะคะว่างัวของนี่จะ ผสมเร็วนะคะ ช่วง
ขอโชคติก
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เดือนก็ได้ผสมแล้วนะคะเนื่องจากที่
ครับ
มีลักษณะที่สมบูรณ์นะคะได้อาหารที่ดีนะคะ เห็นให้เป็นสัตว์เร็วได้ โอ้ยเชื่องมากอ่ะดูลักษณะนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ ผิวพรรณก็ดี ของของพี่นี่เปิดราคาป่ะค่ะ
เปิดครับ
ทุกตัวไหมคะ
เป็นบางตัว
บางตัว
<laughs> ครับตัวตัวจังตัวนี้ตอนแรกก็เปิดอยู่แต่ตอนนี้ เขาท่องแล้วเนาะท่องแยกเพศก็เลยอยากเก็บล้อรุ่น
อืม อื
แต่ว่าถ้าสู้หนักๆกับพวกนี้กัน
ม เออถ้าสู้หนักมาได้นะคะ
<laughs> ครับ
ถ้าสู้ว่าผู้ใดที่สนใจอยากจะมาชมงัวหรือว่าอยากจะสอบราคานะคะสามารถติดต่อได้ที่ใดคะ
ครับผม ครับ ติดต่อได้ครับติดต่อเบอร์ผมเลยครับ อ่าศูนย์แปดเก้า แปดสี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ครับ
ค่ะ
ผมตั้มครับยินดี พูดคุยครับ
หรือมาอยากมาที่ฟาร์มค่ะ มาหมองใดคะ
มาที่ฟาร์มกับมาที่ร้านชอพึ่งเกษตรอำเภอบรบือได้เลยครับ ผมก็อยู่นี่แหละครับครับ
โอเคค่ะ
ครับ เดินนิดนึงเดิน
เดินหน่อยเร็ว อยากให้พี่อธิบายลักษณะของวัวตัวนี้ล่ะกับจุดเด่นให้ฟังหน่อยบ่คะ
บ่ได้เล่น วัวตัวนี้ วัวตัวนี้เป็นลูก พ่อเขาคือ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับด้วย
ค่ะ
เขาจะเรียกว่าลูกกระทบเนาะแม่เขาอาจจะเป็นวัวติดติดเลือดฮินดูบราซิล
อืม ค่ะ
ขับเนี่ยสังเกตมันจะหูยาว หัวจะหนกนิดนึง
อืม
วัวตัวนี้ลักษณะจะได้เรื่อง เรื่องความยาวครับ ความยาวกระดูก นี่แหละเขาเรียกว่างัว งัวโค้งใหญ่ งัวโค้งใหญ่เนื้อมันจะเต็มซ่า
อืม ค่ะ
เนื้อมันจะมาซ่า
อืม
ซึ่งมันจะ บามันอีกแบบหนึ่งจะเป็น เฟรมกลางๆเนื้อเขาจะมาเร็ว
อืม
ครับประมาณนี้
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
ปี สิบเอ็ดเดือนกว่าจะปีแหละครับ
อ๋อเริ่มจะปี
ส่งจดแล้วครับ
อืม
จุด เอฟ หนึ่ง
เป็นวัว เอฟ หนึ่ง เนาะ
ซี แอล พัด เบอร์ศูนย์เจ็ด
ตัวนี้ก็อันนี้กินกินเบอร์ไหนคะ กินเค
ตัวนี้ผมให้แค่สิบหกครับ
เอฟซี สิบหก
สิบหกผสมในหอย
อืม
ส่วนมากผมจะผสมอาหารผงน้ำมาเนาะ
ค่ะ
อ๋อตัวตัวอาหารผงที่พี่ที่ผมเอามาน้ำเนี่ยมันโปรตีนยี่สิบเอ็ดเลยนะ
อืม
แต่ว่า พี่จะเบื้องตามตัวมันอ่ะที่จะให้ว่าจะให้ในปริมาณต่อมือเท่าไหร่ดี
ค่ะ
ถ้ามันผอมแบบตัวนั้นพี่จะอัดหลายๆครับ
อืม ตัวนี้ก็คือเขา
ตัวนี้ก็ยังอัดอยู่ว่าอาจจะเอาไป ลงปีใหม่บ่รู้จะทันบ่
ค่ะ ลงประกวดลูกผสมว่ะ
ยังผอมอยู่เลยแมนครับเหนื่อยยังบ่มาเลย
<laughs> อัดอาหารเสริมอีก
ครับ
เอาใส่ยี่สิบสองไปเลยเดี๋ยวบอกค่ะ
ได้ครับ บางครั้งก็เอายี่สิบสองไหมัน
<laughs> อุ้ย
ยี่สิบสองก็จะมาเร็วนิดนึง
จริงๆล่ะ
ตัวนี้คุ้นครับจับได้นะ คุ้นคุ้น
<laughs> เป็นตามีแห้งแท้
ตัวนี้คุ้น
มีแห้งวะ มีแห้งอ่ะ พี่เปิดราคาปะคะตัวนี้
เคยมีคนมาถามอยู่เนาะตอนเอามาใหม่ๆตอนยังมาตีเบอร์
ค่ะ
ผมเปิดไปที่เก้าหมื่น ตอนนี้ก็น่าจะแพงกว่านั้นแหละล่ะ
อืม ซิปขึ้นแล้วนะคะตอนนี้
บ่รู้ว่าเปิดไปสิบเขาจะด่าวะ
<laughs>
แต่ว่ากับมากันนะครับผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่เลี้ยงไป
ค่ะ แล้วแต่คนมักแล้วค่ะ
ไอ้กล้ามเนื้อมันมามันก็น่าจะเป็นตัวที่พอดูได้อยู่ครับตัวเนี้ย
อืม
ล้อเนื้อมันจักหน่อยเนื้อมันยังบ่มาครับ
ค่ะ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวกินยี่สิบสองนะลุงนะ
<laughs>
งัวฟาร์มนี่ไม่ได้มีแค่ซ้ำนี่นะคะ ยังเหลืออีกคอกหนึ่งที่แยกออกไปนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะเข้ากับยูอีกคอกหนึ่งนะคะง่วงมีแตะโตอ้วนๆเลยค่ะพี่น้อง
ครับ
เป็นอย่างขึ้นได้แยกคอกคะ
คือชุดนี้มันท้องนะครับเหลือเหลือตัวเหลือตัวนั่นแหละยังว่าท้องตัวเดียวนอกนั้นท้องละเรื่องตัวมีขาวเนี่ยก็จะคลอดเดือนหน้าต้นเดือนหน้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะคลอดปลายเดือนหน้า
อืม
ส่วนตัวนี้ท้อง จะสามเดือนแล้ว
ค่ะ
ครับก็เลยแยก
เอาออกมาโชว์จักตัวบ่ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ตัวไหนก็ได้ค่ะ
โชว์ติ๊ก โชว์สติ๊ก
ว่าตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
โอ้ตัวนี้เป็นท้องแรกนะครับท้องแรก
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณ ยี่สิบจักเดือนโจ้มันจะคลอดมกราเนี่ย
สองปีกว่าบ่คะ ตัวง่วไหมคะ
นั่นแหละอยู่ประมาณ
สองปีกว่าบ่
สองปีกว่าแม่นครับ
ท้องแรกเนาะค่ะ
ท้องแรกครับท้องเคฟสามหนึ่ง
อ
เดือนืหน้าจะคลอดละ
ม
เนี่ยครับเฟรมงัว
เห็นพี่
เฟรมงัวกลางๆยุคใหม่มันจะประมาณเนี่ย
อ๋อคือตอนนี้เขาจะพัฒนา
คือบีดเอาบีดเอาบีดเอาว่าสูงมันใหญ่หลายแต่ว่าเนื้อมาเร็วอย่างนี้นะ
อืม
หมายถึงเลือดลอยนะครับอันนี้มันลูกผสมธรรมดา
ค่ะ
หมายถึงเปรียบเทียบประมาณเลือดลอยอันนี้มันเป็นลูกผสมธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะคลอดแล้ว
ไอ้ไส้ตัวใดไหวนะคะพี่
ตัวนี้ผสมเคฟสามหนึ่งไว้ครับ
สามหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้คลอดแล้ว เปิดราคาป่ะคะพี่
ตัวนี้เหรอครับ
หรือหรือว่าจะรอดูลูกก่อน
แต่ถ้ามีคนมาเอาเร็วๆนี่ก็เปิดครับ
อืม เปิดไลฟ์บันไดคะ
เปิดแสนเจ็ดครับ
แสนเจ็ดแม่ลูกนะคะ
อ่าไม้ไม้ทองเนี่ยครับ
นี่นะคะลูกในท้อง
ครับแมนมันจะคลอดเดือนหน้านี่ครับ มาลูกมา มาดิ้นมาดิ้น งัวเพิ่งได้ออกคอก
<laughs> อืม แต่ฟาร์มเขาคือเลือดลอยนะคะพี่
ขับเฟรมมันหนาดีดูท้องมันย่อนล่ะ
อืม
ยกยก ยกยก
อันนี้เห็นพี่เอกกินหัวอาหารตัวใดคะ
ตัวนี้ผมไม่กิน ที เอฟ ซี สิบหก
อืม
บวกในห้อยครับ เพราะว่าลดโปรตีนมันลงมันใกล้จะขอดแล้ว
อ๋อถ้าไก่ขอดคือเขาต้องลดโปรตีนมาคะ
ลดครับลดปริมาณลงน้ำ
อืม
ลดลงแต่ว่ายังให้กินอยู่
ให้ ค่ะ
ครับ
พี่เอกกินปริมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ผมให้กินประมาณ เสาโลแรงโลครับ
ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาให้อาหารเสริมกับงัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันว่าพี่เขาให้ตัวใด นี่ ที เอฟ ซี ห้าสองสอง โหโปรตีนยี่สิบสองเลยนะคะ น้อยเห็นหนาซ้อนร้อนซะแน่น ทุกตัวนี่จะให้เศร้า กับแรงกันปะค่ะ
ครับจะให้กินเช้าเย็น
อืม แต่ละตัวให้ในปริมาณที่แตกต่างกันไปแม่นบ่คะพี่
แม่นครับ
อืม
ผมจะเน้นตัวตัวแม่ลูกหลายกว่า
ค่ะ
ผมจะเน้นตัวแม่ลูกหลายกว่าเพราะว่าเขา เขาต้องให้น้ำนมลูก
ค่ะ
ในปริมาณสองเท่าเนาะผมจะเน้นตัวนั้นส่วนพวกนี้กะ
อืม
การลดลงหลายเพราะว่าการลดลงลดลงตามตามตามสัดส่วนของตัววัว
ค่ะ
ครับ
อยู่บ้านก็ใส่ตัวนี้ค่ะ สีเขียวห้าสองสอง
ครับ เนี่ยตักหนึ่งมันประมาณเกือบโลอ่ะ
อันนี้ ตังนี่คือประมาณโลหนึ่งมั้งค่ะ
ประมาณเกือบเกือบครับถ้าเต็มมันต้องเต็มเต็มอ่ะผมตักในถังมันจะตักได้เต็มมันตักในถุง
เกือบโล อืม
เปิดออกเออ
ที เอฟ ซี นี่มีมีเป็นแบบผงปะคะ หรือมีแต่แบบเม็ด
มีมีแบบผงกับมีครับแต่ว่าทั้งร้านเอามาด้วยแบบเม็ด
อืม
เพราะว่าแบบผงอยู่นี่มัน
เอ้ยกินดีอ่ะ
มีอีกยี่ห้อ ครับ
อ่าตัวนี้ไม่ได้กินน้ำมูค่ะ <laughs> มาถึงข้อสั่น
เดี๋ยวเขากินเองอ่ะ
อ่ากิน เออ <laughs> มองเขามาตอนนั้นเนี่ย
ชิคเกอร์ครับอันนั้นชิคเกอร์
มันเข่าออกหันตลอดเลยป่ะค่ะ
ชิคเกอร์มันตัวน้อยมันก็เลย
เออ
ดินไปดินมาได้หมดนะครับ
มากินน้ำมูแม่ เร็ว
นี่นี่
อ๋อว่าหน่อยกับให้หัวอาหารได้คือกันป่ะค่ะ
คือเขาก็เริ่มแทเล็มเป็นกับแม่เขาครับ
อ๋อ สองเดือน
ครับประมาณนี้ครับเนี่ยเขาก็เริ่มแทเล็มกับกับแม่เขาแล้ว
กินคือกัน อืมวิกินดีแท้
เดี๋ยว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 
ฝ่าวไปซ้าย
จะอยู่ประมาณนี้นะครับโดยปกติจะมีข้าวโพดผมจะเทข้าวโพดให้เขานำ
อืม
ข้าวโพดบด
ค่ะ
แล้วก็ ใส่อาหาร กับฟางนั่นแหละ
ค่ะ
จบแล้วครับ
อันนี้เห็นหนาฟินว่าหนูมันมักเห็นหนาสิแล้วมันได้กินหัวอาหารแล้วมันสิเห็นหนาแบบเงยหน้าขึ้นเคี้ยวเคี้ยว
ครับ ลูกเขาก็เริ่ม เริ่มเล็มๆกับแม่เขาเป็นละ
อืม
เริ่มกินเป็นละเริ่มกินเป็น สองตัวนี้กินเริ่มกินประมาณอายุประมาณ เกือบเดือนก็เริ่มเล็มๆกับแม่เขาละผมก็ปล่อยให้เขากินให้เขากินเป็นเดี๋ยวถึงเวลาแยกถึงจะแยกเขา ให้ต่างหากครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะหนูอยู่กับยูที่หน้าร้านของชอเพื่อนการเกษตรนะคะ พี่เม่นสวัสดีค่ะนี่เป็นพี่เจ้าของร้านนะคะขายหมดมือนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ก็ยังสวยอยู่ <laughs> เป็นไงคะร้านเฮาเห็นว่ามีขายทุกอย่างทุกแนว แต่ว่าตอนนี้ที่ฮิตที่สุดคือหัวอาหารตัวใดคะ
อ่า ตอนนี้จะเป็นตัวอาหารมาใหม่ ก็คือจะเป็นอาหารเม็ด
ค่ะ
ซึ่งจะเอามา
อืม
อ่า เพื่อที่จะให้แบบ อ่า เกษตรกรได้ใช้อาหารเม็ดที่ปลอดยูเรีย
ค่ะ
เพราะว่า อ่า เกษตรกรจะชอบบอกว่ามียูเรียบ่ บ่มียูเรียบ่ ก็จะถามกันบ่อย
อืม
แต่ทีนี้อาหารผงอะมันมีหลายตัวแล้วที่บ่มียูเรีย ก็เลยเหลือแต่อาหารเม็ดที่บ่มียูเรียเราก็เลยหาเพื่อที่จะมาตอบโจทย์กับเกษตรกร
ค่ะ อืม ค่ะเป็นตัวใดคะ
ค่ะ เป็นอาหาร ที เอฟ ซี ค่ะผลิตจ้ะ
ที เอฟซี
ผลิตโดยบริษัทไทยฟู้ดค่ะ
นี่ ที เอฟ ซีนะคะ
จ้ะ จ้ะ
มันมีจักสูตรคะ ที เอฟ ซี
อ่า อยู่ร้านเราจะมี สิบหก แล้วก็มี สิบแปด แล้วก็มี ยี่สิบสอง จ้ะ
อืมมันต่างกันจั่งใดคะพี่
อ่า จริงๆแล้วตัว สิบหก เนี่ย พี่จะแนะนำให้เอาไปใส่กับงัว งัวขุน งัวน้อยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตัว สิบแปด นี่จะเริ่มตั้งครรภ์ แต่ตัว
ค่ะ
ยี่สิบสอง นี่พี่จะให้ ให้ใส่เลยก็คือ อ่า ตัวแม่ให้นม
แม่ให้นมอืม
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะตอบโจทย์ในเรื่องน้ำนมได้ดีมากเลยค่ะ อัตราน้ำนมแบบเพียงพอเลย
ค่ะ
แล้วก็แม่ก็บ่ผอมจั่งซี้น่ะค่ะ
ค่ะพี่ สมมติว่าถ้าเป็นวัวเพาะพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นบราหมันฮินดูบราซิลหรือว่าเพาะพันธุ์อื่นๆนะคะ สามารถกินได้ปะคะตัวนี้
ได้หมดค่ะ
ได้หมดเราจะแนะนำเป็นตัวใดคะ
จ้ะ อ่า ตอนเนี้ยเกษตรกรจะมักโปรตีนสูง ซึ่งจะอาจจะเป็นความเชื่อที่บอกว่าให้โปรตีนสูงแล้วเฮ็ดให้งัวอ้วน
อืม
เฮ็ดให้งัวแบบผิวหนังดี
ค่ะ
ขนงาม เงางามแบบนี้ค่ะ เราก็จะแนะนำ
อืม
อ่า ตาม ตามที่แบบว่า อ่า ตัวอุ้มท้องก็จะเป็น สิบแปด
ค่ะ
ตัวขุนก็จะเป็นงัวน้อยก็จะเป็น สิบหก
อืม
แล้วก็ตัว อ่า แม่ให้นมก็จะเป็น ยี่สิบสอง
ค่ะ
หรือคันคนอยากให้งัวเจ้าของมันจ่อยหลายจั่งซี้ ช่วงนี้หน้าแล้งจะบ่ค่อยมีหญ้าเนาะค่ะ แล้วก็จะเสริมด้วยอาหารข้นก็คือจะเป็นตัว
อืม
ยี่สิบสองเลย
ยี่สิบสอง
จ้ะ
ก็คือว่าไงว่าคันเป็นพ่อพันธุ์ก็คือยี่สิบสองเลย
ยี่สิบสองค่ะ
เพราะว่าเราต้องการความใหญ่ความโต
ใช่ค่ะอ่า
อืม
กล้ามเนื้อ
ส่วนผสมของ ที เอฟ ซี นี่มันมีอย่างแน่คะพี่
อ่า จริงๆก็จะเป็นหลักๆก็ ก็จะเป็นพวกกากมัน กากถั่ว กากปาล์มพวกนี้ แต่ว่าอาหารทุกอย่างจะมารวมกันบดละเอียดแล้วใช้ ใส่ตะแกรงกรอง แล้วก็มาอัดเป็นเม็ด
อืม
แล้วก็จะบ่ใส่ยูเรียค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ
จ้ะ
หลายคน
ค่ะ
บ่ค่อยอยากใส่ตัวนี้ปานใดที่มีเอ่อมียูเรียเออบางคนก็สิถามว่ามีบ่มีบ่จั่งซี้นะคะ
ยูเรียแม่นค่ะ แม่นค่ะ ตอนนี้เกษตรกรมีความรู้กว่าคนขายอีกนะ
อืม
เออ
หนูก็บ่อยาก
เพราะว่าเกษตรกรศึกษา
<laughs> ใช่ค่ะศึกษาดีนะคะก่อนที่จะมาใส่นะแล้วตัวนี้กำลังมาแรงนะคะเนาะ
แม่นค่ะ
ซี เอฟ ซี
ค่ะ
งัวหนูก็กินคือกัน
ค่ะ
กินยี่สิบสอง
ค่ะ
กัปตันกินตัวนี้นะคะกินแล้วโอ้โฮน่าฟินมากๆเลยนะคะ
อืม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะนี่ถ้าเป็นสิบแปดตัวนี้สิบแปดเนาะ
สงสัยสิแซ่บ แม่นค่ะ ตัวนี้จะเป็น
นี่
สิบแปด นะ
สิบแปดตัวนี้เนาะจะเป็น
สิบแปดจะเป็นตัวนี้จ้ะ โปรตีนสิบแปด
แถบสีชมพู
จ้ะ จะขอย้ำนิดนึงว่าตัวนี้จะเป็นอาหารเม็ด จะอยู่ในกลุ่มอาหารเม็ดค่ะตัวเนี้ยนะ
อืม ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ อ่า จริงๆแล้วราคา สามร้อยหกสิบ แต่ว่าทางร้านจัดโปรเหลือ สามร้อยห้าสิบ บาท จ้ะ
สามร้อยห้าสิบบาทนะคะโปรโมชั่น
จ้ะโปรตีน สิบแปด นะ
โปรโปรถึง
สิบแปด
อ่าเฉพาะโปรตีนสิบแปดตอนนี้เหลือราคาสามร้อยห้าสิบ
อ่าโปรโมชั่นยังไม่มีกำหนดว่าจะหยุดตอนไหนก็คือแบบให้
อ๋อ
ให้เกษตรกรได้ใส่ก่อนจังซี่นะคะจ้ะ
ไปเรื่อยๆ ค่ะ อ่ะส่วนตัวนี้
อ่า ตัวนี้โปรยี่สิบสองโปรตีน
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง เนี่ยกะจะเป็น สามร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
จ้ะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของเขาเลยค่ะ ตัวนี้
อืมอีกตัวหนึ่ง
โปรตีนสิบหก
สิบหก
สามร้อยสามสิบ
ตัวนี้
บาท
ตัวนี้สามร้อยสามสิบ
สิบหก ก็ไม่มียูเรียนะคะตัวนี้ไม่มียูเรียเหมือนกันนะ
อืม ถูกโตว่ามียูเรียนะคะ
บ่มีเลยค่ะ ไม่มีเลย
โอเคค่ะเอ้าพี่เบนคะสำหรับผู้ใดที่อยากจะได้อ่าหัวอาหาร ที เอฟ ซี เนี่ย
ค่ะ
เราสามารถซื้อได้หม้องใดแน่ค่ะ
อ่า ตอนนี้ใน ใน ในภาคอีสานเนี่ย น่าจะเป็น น่าจะเป็นเท่าที่ทราบน่าจะเป็นร้าน ร้านเฮานี่นะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามอยู่ที่เบอร์ร้านก็ได้เด้อค่ะ
อืม
ศูนย์แปดหก สามเก้าเจ็ด สามหนึ่งเจ็ดหก ค่ะ อันนี้จะเบอร์ เป็นเบอร์ตรงเลยค่ะ
ค่ะ
ปรึกษาได้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องเงิน
ไม่ต้องเป็นเรื่องเงิน <laughs> ถ้าสมมติว่าอยากจะมาร้านชอเพื่อนการเกษตรเนี่ยเราบอกเส้นทางได้บ่คะว่าจะมาจั่งใด
<laughs> เอ่อ ร้านเฮาจะตั้งอยู่ตรง อ่า เส้นจะไปนาเชือกค่ะ
ค่ะ
จะเลยสถานีตำรวจประมาณ สามร้อย เมตร ร้านจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงบริษัทไทยประกันจ้ะ
อืมอ่าสำหรับท่านใดนะคะอยากจะได้หัวอาหารดีๆแบบนี้นะคะยี่ห้อ ที เอฟ ซี นะคะบ่ว่าจะเป็นห้าหนึ่งหกนะคะห้าหนึ่งแปดแล้วก็ห้าสองสองนะคะสามารถมาได้นะคะที่ชอเพื่อนการเกษตรค่ะหรือว่าโทรมาเบอร์โทรข้างล่างนี้ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่เมย์หลายๆค่ะ
ห้าสองสอง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ